กินอยู่ก็แหละ อยู่นั่งเก่าเขาเปล่า
ฮะ
นั่งกินกับเขาก่อนเปล่าค่อยกลับ
ไม่รู้ด้วย
ดูแยะ เดี๋ยวดูชื่อสมาชิกเราไม่รู้
อุ้ย
อาตีตีมาไงอ่ะ
ทีมหนูเด็ก
ตีมาไง
มากับพี่เทพเดี๋ยวจะ
แล้วตีเสร็จแล้วกลับเลยป่ะ นั่งก่อนเปล่า
จะกลับก่อนเดี๋ยวผมจะหารถกลับเนี่ย
อ๋อนี่ไงเนี่ยพี่จินก็ยังอยู่เนี่ย
เออนี่ไง พวกผมยังอยู่
นี่นนท์ก็ยังอยู่
เด็กหนวดก็ยังอยู่
ไอ้เป้อะ อยู่กันนะ
ไม่มีรถกลับใครไม่ให้กลับก็เดินไม่ให้กลับเลย
ไอ้เหี้ยไม่ใช่ตีแบบ มันจะให้กูเหลือแค่นี้เหรอไอ้เหี้ยพอแล้ว
พระรามสองแค่นี้เอง
ยี่สิบกว่าคน เนี่ยเดี๋ยวไปย้อนย้อนอีกไปส่งด้วย สี่โก๊ะ ไม่รู้หมดแล้วเนี่ยเหลือเกมเหรอ พูดใครพูดโจ๊กกูเหรอ
มันอยู่
ว่าผมผมผมเก่ง
มันมันได้แล้วเขาจับ A B B C C เลยแต่เราเองอ่ะมิกกัน คือสองรอบแล้วก็เป็นผู้ใหญ่แล้วอ่ะแล้วมันแบบแข่งเขาอ่ะ เละเทะ มันน่าจะจับคู่กันแล้วไม่จับ
แหมไม่มัน ว่าเขาก็จับคู่ได้ดีหรอก ใหญ่มากกูยังแพ้สองเลยไอ้เหี้ย
เราไม่ได้ตีกันแหมมึงก็
พี่จะบอกว่าผมไม่ได้ซ้อมกูพี่ไม่ต้องซ้อมห่รอก
ใช
ก็ไม่เคยซ้อมเรื่อง
กูไปเก่งกับเขากูก็ลงอย่างเงี้ยเขาคู่เขา แล้วก็เที่ยวไปหาเขาเหมือนเอาเปล่าเอาเปล่าเนี่ยกูคู่จริงเอาเปล่า แล้วไปก็แพ้เขาตลอดเนี่ย
โอ้ยสัตว์ตั้งสิบปีได้อีกเหี้ยเรื่องอะ
นี่เป้กล้วยทัดเขาก็ล้อล้อล้อจะตีแบตกับผมวันนี้อยู่เลย
ไปดิไปดิไปไหนอะไปดิ
พอผมแข่งแล้วผมไป พอแล้ว
วันนี้เหรอวันนี้เหรอ
เห็นในท้ายมันไลน์ไปในกลุ่มผม
แค่คนเดียว
เพราะวันนี้ตี
นั่งตรงนี้แล้วนั่งกับลุงแล้ว แล้ว ลุงชื่ออะไรนะผมถามเลย นี่อะไรนะไอเดีย เจอเด็ก เจอเด็กหนวดนอกรอบไหมมาเด้เด้เฮ้ยมา
มันยังเหลือเกมนึง ยังไม่เสร็จเอาเข้ามานี่ก่อน
ไม่ตีป่ะจะจะได้ไม่อาบน้ำถ้าตีอะ
พี่จะตีไปอ่ะพี่ไม่มีเกมตีแล้ว
ตีมึงไง
หายยังเอาแชมเปี้ยนปีน
รอโอ้
โอ้ยเฮียคุยเลย
พี่จะคู่ใครพี่จะคู่ใคร
คู่มึงนี่แหละ <laughs> หรือมึงคู่กันก็ได้นะ
เสียคุ้มกว่านะเนี่ย ไปกินกับเขาหน่อยเป็นพิธีพี่ก็เขาว่า
ไม่ต้องไปไปดิไม่ต้องไปอยู่ไม่ต้อง ดีไหมลูก เอาไม่แพ้แล้ว เอ๊ะ
ดีดีดี
เอาหมดเลยลูกชิ้นอะไรกินหมดเลย
แล้วพี่เป็ดกินข้าวมันอยู่
คอร์ดมันตียากว่ะตัดไม่ได้ตัดติดไหม
ถ้าใครไม่ปรับสายตาตียาก โอ้พี่อย่างว่าแหละไปแข่งอ่ะ ไอ้เหี้ยไปตรงไหนอ่ะแม่งเรา
เจ้าถิ่น
ต่างต่างที่แม่งก็ไม่ได้หมดอ่ะแม่งก็แปลกหมดอ่ะถูกป่ะ
ทำไมพวกพี่ปีพี่น้องมันตีแล้วเขามืออาชีพเลยนะ
พวกนี้เขาต้องเขาต้องรู้ว่า แบบมันเจอปัญหาอะไรแล้วต้องเล่นลูกไหนกับเขาอะไรเงี้ยพี่ว่าป่ะ มันไม่แปลกหรอกนะพี่ที่พวกครับเขาตีได้เพราะเขาอยู่สนามพี่
ใช่ จัมเปอร์
อ้าวแล้ว เราไปตีอบจเลยเราก็เราก็ชนะเราก็ถนัดกว่า
เออจัมเปอร์ อะไรนะ
เรียกผมเหรอใครผู้ใคร
หนุ่มนนท์หนุ่มนนท์ หนุ่มนนท์ไง
ใช่เหรอ
หนุ่มนนท์คนที่ไป
มาเร็วมาเอายัง
โอ้ยเฮียกูขึ้นเป็นปีแรกอีกเฮีย
เอาให้ให้พี่ให้น้องชายสองคนอยู่ก่อนด้วยกัน
เฮ้ยมึงต้องอยู่มึงต้องอยู่คน
เอาเปล่า ลุงคนเดียว ให้หนูกับน้องอีกสองคน
แล้วพี่หนุ่มผม เคยเตียกูหรือว่าอะไรเฮีย
อ่าหนูกับน้องเออน้องแฝดจะอยู่กันขาด
เอาพี่หนุ่มเขาไปเมืองทองเลยเหรอ
สามคนในคอร์ดเลยเอาเปล่า
ขออนุญาตเรียน
ลุงคนเดียว
ได้
ในสนามที่ห้าครับ
เจ้าฝรั่งเพื่อน
พี่หนุ่มสมพงษ์กับพี่นนท์จากหมู่บ้านเมืองทองครับพบกับ
จากหมู่บ้านเมืองทอง
พี่เล็ก และ
กูชอบตอนพิธีกรเขาประกาศชื่อ
คอจิจากทีมจัมเปอร์ครับให้ทำการแข่งขันในสนาม
จากหมู่บ้านเมืองทอง
ไอพี่เต็มที่เกมนี้ต้องเอาชัยชนะกลับบ้าน
ที่ห้าครับ พี่หนุ่มสมพงษ์กับพี่นนท์จากหมู่บ้านเมืองทองครับ
ถ้าชนะไม่ต้องกลับมา
พบกับพี่เล็ก และคอจิให้ทำการแข่งขันในสนามที่ห้า
พี่หนุ่มสมพงษ์ น้องนนท์สัมพันธ์
เรียกกูลงสารลงค่าเบียร์ไปให้ฝั่งเขาอ่ะฝั่งนางอ่ะมันจะได้ไม่ต้องจ่ายฝั่งเนี้ย
เชิญค่ะเชิญ หนุ่มนนท์ก่อนห้า
มาพี่เต็มที่
โอ้ยสีตกใจ
มาจากไหน
อยู่ด้านหน้าของอันด้วย สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีเสร็จแล้วเหรอ
ชนะแพ้กี่แพ้กี่เกม
ชนะ
อะไรนะแพ้เสมอแพ้
แพ้เสมอแพ้เยี่ยมเหมือนกันเลย
ไม่มีชนะเลยใช่ไหมลูกวันนี้
เหมือนกันลูกเอ้ย
<laughs> ทำไมเอาอย่างพี่จินน่ะ จบยังพี่
จบแล้วสุดยอดเลย
เอ๊ะ โอ้พี่พี่หมวนทำได้ว่าสุดยอดอ่ะวันนี้ เอ็ม วี พี ของเมืองทองคือพี่หมวน
ไม่ได้พี่หมอนนี่แย่เลย
พี่หมวนทองนี่